สเปอร์สนเซ็นฟรีปีกชักต้าเพิ่มออปชั่นแนวรุก ดีเอธเลติกรายงานว่าท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังพิจารณาคว้าตัวมานอร์โซโลมอนหลังจากคำตัดสินของฟีฟ่ายืนยันว่าเขาจะสามารถย้ายออกจากชักตาโดเน็ตได้แบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้ แนวรุกชาวอิสราเอลซึ่งเล่นให้กับฟูแล่มด้วยสัญญา 12 เดือนหลังจากสัญญาของเขากับชักตาโดนระงับชั่วคราวไปเมื่อปีก่อนอย่างไรก็ตามหลังจากการตัดสินของฟีฟ่าเมื่อวันจันทร์เขาสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์นี้ฟูแล่มต้องการเซ็นสัญญากับเขาแบบถาวรแต่เป็นหนึ่งในทีมเต็งเมื่อเขาอำลาถิ่นคราเวนคอตเทจแม้ว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆและเขาจะได้รับข้อเสนอจากที่อื่นด้วยสัญญาของโซโลมอนกับชักต้าจะหมดลงในวันที่ 31 ธันวาคม 2023 และดาวเตะวัย 23 ปีมีกำหนดกลับไปยูเครนในช่วงซัมเมอร์หลังจากที่เขาย้ายซบฟูแล่มแบบชั่วคราวอย่างไรก็ตามฟีฟ่ามีคำสั่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าผู้เล่นต่างชาติทุกคนที่อยู่ในยูเครนหรือรัสเซียจะสามารถระงับสัญญาของพวกเขาได้ชั่วคราวอีก1ปีซึ่งเป็นสิ่งที่โซโลมอนตั้งใจจะทำเมื่อสัญญาของเขาถูกระงับสัญญาของเขากับชักต้าจะหมดลงในสิ้นปีเพราะงั้นเขาจึงสามารถเซ็นสัญญากับสโมสรใหม่ได้แบบไร้ค่าตัวอาร์เซนอลสนดึงแบ็คขวากาลาตาซารายเสริมเกมรับเดอะเทเลกราฟรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาคว้าตัวซาชาโบอีแบ็คขวาของกาลาตาซารายในช่วงซัมเมอร์นี้การขาดขุมกำลังเชิงลึกในแผงเกมรับของอาร์เซนอลเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การลุ้นแชมป์ของพวกเขาต้องสะดุดและพวกเขาหวังจะจัดการกับปัญหานี้เมื่อตลาดซื้อขายเปิดขึ้นโบอี้เป็นขาประจำของกาลาตาซารายในฤดูกาลนี้และเป็นที่เข้าใจกันว่าเปิดกว้างสำหรับการย้ายไปเล่นในอังกฤษแหล่งข่าวในตุรกีได้ระบุว่ากาลาตาซารายต้องการเงินประมาณ 20 ล้านปอนด์เพื่อปล่อยแข้งชาวฝรั่งเศสวัย 22 ปีและคาดว่าอาร์เซนอลจะต้องแย่งกับสโมสรในพรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลใช้งานเบนไวท์และทาเคฮิโร่โทมิยาสุเป็นแบ็คขวาในซีซั่นนี้แต่ปัญหาเจ็บหัวเข่าทำให้โทมิยาสุต้องพักรักษาตัวตั้งแต่เดือนมีนาคมมิเกลอาร์เตต้าหวังว่าโทมิยาสุจะกลับมาฟิตทันสำหรับช่วงปรีซีซั่นแต่ก็เป็นกังวลว่านักเตะอาจใช้เวลาพักนานกว่านั้น